นะครับพานานามา เตรียมอุปกรณ์นะครับออกหมายพรุ่งนี้ ระยะที่ออกไปก็จะมี สามเก้า สี่แปดแล้วก็หกสามนะครับแล้วก็สปิวคันหนึ่งครับผม แค่นี้ครับ นะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา ตีสี่สิบเก้านาทีนะครับนะนะ กำลังพานา เดินทางไป บ่อเมาครับ ติดตามกันด้วยนะครับนะนะวันนี้ จะรอดหรือจะแห้วครับผม ครับไปเจอกันที่บ่อเลยครับ หกปี๊ด
อืม
โอ้โห
อันนี้ห้าก่อนก็ได้บาดบีบหนักกว่านั้นบ่
ฮะ
บีบหนัก ตึ๊บเลยแล้วเนี่ย
นี่ดิ
อันนี้จักซองพอ อันนี้เอาไว้กินอันนี้เอาไว้ตกปลาเกานี่นะเรื่องเรื่อง เออซองพอ เข้มข้นดีกว่าตัว
อืม หอมกรุ่น อืม
ละมุนดีกว่า แล้วก็สีแดงนี่ไอ้เอาเว็บห้าร้อยมิลลิลิตรนี่นะสีนี่ก็เอาห้าร้อยมิลลิลิตร ต้มเองเหรอ
เหยียบเหยื่อครึ่งโล
เอากระบอกน้ำใส่ โอ้บีบเสียหลายเดี๋ยวว่าเข้มข้นอย่างเด้อ มันตึ๊บบ่เนี่ย
เบิดบ่เนี่ย
ฮะไหน ประมาณนี้
เหยื่อตกปลาหลิวสหาย
จบเนาะ ตึ๊บเลย
นี่แหละเหตุผลที่ผมไปเมื่อวานนะ
ปลาลอยอยู่ข้างกวางเนี่ยข้ามันนะ
โอ้เด็กคุยอะไรอะมีเวลาลุกขึ้นจะปลด
เอาไปตกไหม ไป
เลยเลยลูกคนดึง
ตกแม่เนาะพอ
โอ้ยขอบคุณมากๆลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ผ้า
เพิ่นได้ดึงหลายตัวแล้วลูกเร็วๆ ได้ปล่อยแล้ว ลงมาครบแล้วก็เปิดเลย ไม่รู้จะรอไปทำไม
เล่นงมแล้ว ปลาเก้าที่คือทรง ที่ภาพเพชร
โดนสุดเลยเลย ไปทำที่ ไปดู ว่าเป็นครับ
เต็มเต็มไปละเต็ม เกี่ยวบ่ ปลาเกาะ
อะไรสักอย่างไม่ได้
โอ้ย อ้าวอย่ามามุนอุ้ยปุ้ยดิ
เวลานี้กี่
เออ
โอ้มันกินเต็มปากของเจ้าพ่อเลย
ลอยแล้วนะ
คือโหดแท้
โยนสุดสายรถเลย
จะใส่เหรอ
ดึงแรงใจเย็น
ตอนนี้
ๆปลาแต่ว่าปลาเนี่ยมันกินแต่เช้าถึงเจ็ดโมง นิดๆไปแล้วมันไม่กินเด็ก
โอ้ยเดือดเลยอยู่ ไปลงโม
ค่อยๆไป
อืม อืม
โอ้ ไหนกันไหนเนาะ
เจ็บมืออีกแล้วนะฮะ โอ้ เอาละ เอาออกมาหาไปสุด เอาไปเอาไป ไปไหนของมัน เดี๋ยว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  ตัดหน้ารถจะพอ โอ้
มาซะ
โอ้ปลาทูเสีย
อันอันปากนี่ใครครับเออยืมยืม
เอาไป
ตักไหนก็ตัก
ล็อกเปิดหน้าล็อกก่อนตัดหน้าล็อกก่อนตัดตัวเบรกก่อนตัดกลับก่อน
เห็นบ่เขาเจ้าเฮ็ดปลาทูเห็นบ่ ต้องคูนบ่เนี่ย ปลาทูเนาะ
อันนี้ก็โทรอีก โอ้ ทำไมเก่งแท้
งานใหญ่ธรรมดาบ่
บักเกมไอ้บอกแล้ว
หลังแล้วเนี่ย
โอ้ยผมไปอยู่ซ้ายไอ้ก็ โอ้ยเด็กแค่นั้นนะพุทธ
โอ้ยสอยมอแล้วกู กินที่เจ้าลูกกินที่เจ้า กดกด กูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้ว โอ้ นี่กะลิตูนกูเด้เห็นมาแล้วกันวอนนะ โอ้พวกมันหลุดอยู่บนนี้
โอ้
อ้าวทางแล้ว
มันมันตัวเล็กแล้วอันมันไม่กินยากเหมือนตัวใหญ่
แมน
เดี๋ยวมาลงใหม่ก็คงเดือนหน้านะเด้อบัดนี้
ลงรถเมื่ออื่นเนี่ยลงอีกรถ อันนี้ก็บ่มีแจ้งค่าแต่ที่ข้อง โอ้ย ไปยังไงบ้างนะ
อ้าวอีกแล้ว
โอ้ย ก็บังเอิญไหล
เป็นทีแล้ว
พยายามปลากินแล้วแมงเอารถเดียว
เราใจร้อนก็เลยไปทันกัน
มันบ่แม่นเกี่ยวกัน เอ๊ะเขานับอยู่กึกเลยวะ
เบ็ดขาดแล้วเลยหนึ่งตะขอเอา
อ้าวอย่างบัดเนี่ย
เบิดแล้วบ่
มือแต่ว่าพี่
เราก็สู้ครับ เราก็สู้ครับ
โอ้ต้องบ่
เอออย่าเด้อ ขึ้นน้ำก็
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว
สองโมงหนึ่งโมงนี่เข้าไปแล้ว
<laughs> มันก็พอไปอยู่หรอกคุณยายเอ้ยเบิ่งเนี่ย
เป้าตีดิ
อืม แต่ละคนแล้วบ่ได้อยู่เสามือเสากิน
เนี่ยครับ
อืมเดี๋ยวเบิ่งทุนเขาไง
เป็นบริษัท
ทุนเจ้าของอยู่พี่
เป็นเงินทุนจะหูอยู่
โอ้คาดพอดีป่ะไอ้หยุดพอดีป่ะ อย่านะ
อย่านะอย่านะ
ไม่รู้มัน
ยกแล้ว โอ้ย แลนลงวิทย์สุด ตัวหมดฟองไปซื้อ เนี่ย เอ๊ะกันไปไหนวะ
โอ้ยเอาอยู่แล้วนี่ก็ได้
เออเดี๋ยว ไปไหน
น้อยเนาะ
เขาอันนั้นเจ้าเขาแล้ว
เดี๋ยวมันน้อย
คิดว่ามันที่เหลวคือเก่าได้มันบเร็วจี
อืม
เอาไปหัดหัว แล้วจะว่าลูกหนึ่งตัวเดียวไงกว่าทอดเอา สั่งมาคิด ได้แล้ว
ไป
เบียร์สิ่ง
ใส่อย่างนี้เดี๋ยว
ขึ้นน้ำหลังเลย ยกรถครับ ยกรถ หมดเก่งสู้มันโยกเว้ย โยกตักกลางอากาศวะ
คือจีนเล่นวะ
เออ
ปิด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 เล่นมาอยู่
ปิดมันตักกลางอากาศเลยโยกวะ
เห็ดอะไรดูว่าอยู่กับอันไอ้โซกใสมากันนะ
บอก
ผมให้มันหน่อยอยู่เต็มอยู่
โอ้
สูบยาว่าลูกเอ็กก่อนนะ
เอาเลยครับ ตามสบาย
โอ้ยต่อสิ
ไปแล้วออก ไปแล้ว
ไปไปเดี๋ยวไปเลย
เบิดพอดีเจ็ดสิบโลนะ
มาพี่ ไม่ยังหรอก
อืม
อ้าวแล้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 ว
เดี๋ยวเราเป็นคนทางขยะเขาให้มาตู้ปลาคนทางขยะเขารู้ปะเนี่ย กินเบาแล้ว นั่นใบกะเพราแล้วเว้ย
เบาแล้วเบาแล้วไล่แล้วไล่แล้วคนกำลังไล่แล้ว คนกำลังไล่แล้ว ไล่ว่าจะตะกัวออกแล้ว มันไม่กำลังมาหา กินพริกเดียวจัง สั่งขึ้นมาเป็นยังไงให้ดู
แล้วจะสั่งอะไรเนี่ยฮะหมดเตรียมหมด
แต่แค่เดินเข้าไปแล้วมารถมึงเนี่ย
มาแล้วปะน้อย
เหมือนเดิม
โอ้ขันนี้คุณ ขันน็อตเปิดติดเลยเนาะคุณเลยวะ
ไอ้ชิ้นที่ทำไมลูกพี่ เบิดละเบิดละ เบิดละลูกพี่เบิดละ
มันไปไหนวะเนี่ย
โอ้ค่อยจะไปรู้เจ้าดิ
โอ้ยสัตว์กันเพราะจะสัตว์หมด เดินไปไหนอีพอกู
เดี๋ยวจะเดินไปแล้วมาเลย
ปลามันกระไหลอีหลีเนี่ยเนาะปลาเนี่ย
ปลาอีกปลานะ มันมันได้ฮอตต้องสมุนนี้คุณนะ
เนี่ย
นี่สมุนเดียวนี่
เพราะว่าแกว่ายายเปิดแต่เช้าแกมาน่ะถ้าถ้าได้ปลาไปทางอื่นได้แกว่า
เนี่ยเรามายามเดียวเรา
คราวที่แล้วอันยายว่าเปิด
แกก็ไปทุกบ่อละยายเป็นอย่างนี้เลย
แกมาแกก็
สิบโมงแกไปแล้ว น้องยาวกระตุกบุญเดียวไปพอ ชั่วโมงเดียวก็มา
แกมาไปแกมา
โอ้หวังบรรลุมี ส่งหมูไม่ได้อ่ะ พูดอ่ะ ส่งหมู
ช่องโมงไปขัน
แต่ว่าส่งน้ำ
ดีบดีอันเขาจับจับไปหอมเนาๆไปแล้วละเหลียดแต่หอมดีๆเสียบ คนจับก็เดินมากเป็นเนี่ย
ขี่สไตล์กันมาใส่ใส่ที่เห็นเลย แต่ยกไปยาวที่ลงไปถูกเลย
เรื่องมาที่
อันนี้แค่
มาก็ต้องกินนะ
โอ้ตัวหน้าที่เอามาเว้ยซอก บ่เหลือหรอกมันนะ
เอาใจยากงั้นมันอะไรก็มัน
ที่ที่ไม่ซื้อเขาบ่ได้ไปนี่
ไม่รู้แล้วครับ
บ่อยฟังแต่เสียงเอา
ก็เอาไปกินปลาคิดก็มีปลา
ก็ไหวอยู่
มันมีปลาอีส้มมันจะได้ตัวส้ม
โอ้ไปเฮ็ดหุ่นตั้งเกิดเดียวอยู่แล้วเว้ย
สิบตัวแล้วสุกกูก็ได้
โอ้ เดี๋ยวสิบตัวเพราะฉะนั้น
หมูเหลือแค่นั้น
เวลามาส่งแล้วเจ้ากันเลย
เล็กก็สิบปลาย
บ่ฮอด
ซอยบ่ได้แล้วย้อนเบ็ดเป่าซื้อมากินแล้ว
ผมก็บ่ฮอดผมก็ได้
เบ็ดเป่ากันกินน้องเงือดไหลเนาะ
เออกินพี่
ขาเข้าป้าใส่ตัวไปโต
กินอย่างฮอดอย่างรถเผานี่นะก็เผาไว้อย่างรถผมคือเนาะ
เบ็ดเปล่ามันก็กิน
เงือดไหล
เดี๋ยวกันบ่เคย
อย่างเงินมาแจกดิโอ้เบาเอาไปใส่รถ
ตั๋วรถโดยสาร
เบิร์นไปจังหวัดไหนพี่ <laughs> แต่
โอ้โหรู้
ช่วงนี้บอกไปช่วงนี้พักผ่อนมาขอ
บ่ บ่เห็นอยู่บ้านเฮียก็มี
นี่เราไปดูร้าน